เรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องราวโรคระบาดในรอบ 450 ปีที่น่าสนใจไปชมกันเลยครับ ช่วงปีคริสตศักราช 1550 หลังจากการค้นพบของทวีปอเมริกาโดยคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสทำให้ชาวยุโรปเดินทางไปยังอเมริกาและหมู่เกาะแปซิฟิก และนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โรคของชาวยุโรปเช่นซิฟิลิส โรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย รวมถึงอีกหลายโรค แพร่ระบาดข้ามทวีปไปยังชนพื้นเมืองทวีปอเมริกา ต่อมาโลกของเราได้เผชิญกับโรคไข้หวัดใหญ่ระบาดที่มีต้นตอเกิดขึ้นจาก 3 พื้นที่ที่เริ่มต้นตั้งแต่โรคไข้หวัดใหญ่สเปนในปีคริสตศักราช 1918 ถึง 1920 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปราว 20-50 ล้านคน ถือเป็นการระบาดครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ โรคไข้หวัดใหญ่เอเชียในปีคริสตศักราช 1965 ถึง 1967 เป็นการระบาดรุนแรงครั้งใหญ่ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน ก่อนจะลุกลามไปยังสิงคโปร์ ฮ่องกง และสหรัฐอเมริกา ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านคนทั่วโลก และโรคไข้หวัดใหญ่ฮ่องกงในปีคริสตศักราช 1968 ถูกพบครั้งแรกในเกาะฮ่องกง ก่อนจะแพร่ระบาดไปยังเวียดนามและสิงคโปร์ในระยะเวลา 3 เดือน จากนั้นขยายวงกว้างสู่หลายประเทศในทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกาเหนือและใต้ในเวลาต่อมา แม้จะอันตรายน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่สเปนและไข้หวัดใหญ่เอเชีย แต่ก็ทำให้ประชากรโลกเสียชีวิตไปมากกว่า 1 ล้านคน ถัดมาในปีคริสตศักราช 1976 โรคเอดส์หรือ HIV ถูกพบครั้งแรกในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก จากนั้นเชื้อก็ได้วิวัฒนาการจนแพร่ระบาดไปทั่วโลก ฆ่าชีวิตผู้ป่วยกว่า 36 ล้านคน ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1981 จนถึงปัจจุบัน แต่ทุกวันนี้ด้วยความที่วงการแพทย์มีวิธีในการควบคุมไวรัสนี้ได้ดีขึ้น จึงทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคเอดส์ต่อปีลดลง นั่นก็คือประมาณ 1 ล้านกว่าคนต่อปี และในปีคริสตศักราช 1997 โรคไข้หวัดนกต้นตอเกิดจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่บางสายพันธุ์ที่พบในนกและสัตว์ปีก ซึ่งถูกค้นพบในคน เป็นเด็กชายที่อาศัยอยู่ในฮ่องกง โดยเขาเริ่มป่วยเป็นไข้เจ็บคอและไอ ต่อมาได้เข้ารับการรักษาและเสียชีวิต ก่อนจะตรวจพบเชื้อไวรัส H5N1 ในเวลาต่อมา หลังจากนั้นไข้หวัดนกก็ได้ระบาดสู่หลายทวีปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ส่วนในปีคริสตศักราช 2009 ในชื่อไข้หวัดใหญ่ 2009 เริ่มแพร่ระบาดครั้งแรกในเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา ก่อนจะแพร่ระบาดสู่หลายประเทศทั่วโลกในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์นี้ยังถูกใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำคัญให้กับทีมงานภาพยนตร์เรื่อง Contagion ในช่วงเตรียมงานสร้างอีกด้วยนะครับ